อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สีมงคลวันที่ 30 กันยายน 2567 เปิดดวงการเงินและโชค สีม่วงสีน้ำตาล การงานสีส้มสีทองสีพีช ความรักสีเขียว ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สีมงคลวันที่ 30 กันยายน 2567 เปิดดวงการเงินและโชค สีม่วงสีน้ำตาล การงานสีส้มสีทองสีพีช ความรักสีเขียว ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สีมงคลวันที่ 30 กันยายน 2567 เปิดดวงการเงินและโชค สีม่วงสีน้ำตาล การงานสีส้มสีทองสีพีช ความรักสีเขียว ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สีมงคลวันที่ 30 กันยายน 2567 เปิดดวงการเงินและโชค สีม่วงสีน้ำตาล การงานสีส้มสีทองสีพีช ความรักสีเขียว ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ